น้องจอนครับยกขึ้นมาลูกนี้จอดอีกแล้วครับอืมหนักแน่นครับ ครับน้องบอมครับยกขึ้นมาลูกนี้ครับ อย่างนี้ครับช่างนิรันดร์ตีไล่แน่นอนครับน้องทิวก็แม่นนะฮะผมบอกเลยฮะตีได้ทั้งคู่ครับ น้องจอนครับยกขึ้นมาลูกนี้จอดอีกแล้วครับอืมหนักแน่นครับ ทีมช่างนิรันดร์ครับ ใส่คาก่อนเลยฮะน้องครับ วัยรุ่นพิจิตรว่ายังไงครับน้องน็อตเข้าวงมาครับ ยกขึ้นมาติดเหมือนกันเอาดิฮะคนละหมัดครับอืมมันจริงๆครับ ดูครับอืมเต็มเหล็กเหมือนกันครับน็อตลูกนี้ครับเอาคืนครับช่างนิรันดร์ถึงก็ยืนเอายังไงดีกล้าหรือเปล่าไม่ตีฮะ เลือกให้น้องทิวมาวางครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ครับโอ้โหน้องทิวโดนอะไรครับไม่เปลี่ยนทุกคน ดูครับลูกห่างมากครับแต่ขึ้นหลุดครับ
ผมบอกเลยถ้าลงไปนี่ฮะเอกทอเอ เอกทอรออยู่ครับไอ้นี้นี่โป๊กฮะ จอน ยกขึ้นมาลูกนี้ต่ำครับโอ้โหเป็นรองเยอะเลยครับไม้นี้ครับ ครับลังเลครับ โอ้โหครับ สี่ต่อสองครับลูกในมือตอนนี้ครับ วัยรุ่นพิจิตรครับเป็นต่อฮะ ไปตัดแต้มอย่างเดียวครับช่างยันครับ น้องเทวิทยาครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ข้ามหัวครับโอ้โห ไม้นี้ครับเป็นกอบเป็นกำ ฮะ เป็นรองเยอะเลยครับ
ขึ้นมาซบได้หรือเปล่าครับเสียหนึ่งคะแนนให้กับวัยรุ่นพิจิตรครับ ไม้นี้ไม่น้อยกว่าสามครับดูแล้วฮะ ไม่ต่ำกว่าสามครับช่างนิรันดร์ครับโดนแน่ ครับไปชมกันต่อครับ สองคะแนนครับ
เข้าไลฟ์ เออ มาอยู่นี่รับเสียงเต็ม
ครับน้องน็อตภูเขาปฐมครับจะขึ้นเก็บแต้มที่สามครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับสามคะแนนครับสบายสบายครับโซนค่อนข้างห่างฮะ ได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวต้องดูใกล้ๆครับโอ้ไม่แน่ครับไม่แน่ครับมุมนี้มันฉีกครับ น่าจะได้แค่สองครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับสามคะแนนได้ครับสามน่าจะได้ก่อนครับสี่ยังไม่รู้ครับ นี่ครับสามลูกนี้ครับ น่าจะได้แค่สามครับทุกคนเป็นหกต่อศูนย์ครับเอาครับช่างนิรันดร์จะกลับมายังไงครับ